ดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ พี่น้องเช้าบ่ายนะคะ ทุกคนวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พี่น้องก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ ทุกคนไปดูวันที่แปดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องคะวันที่แปดจะให้เด่นรอบเช้าหกและห้าเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์ รอบเช้าบนมาเจ็ดห้าสองล่างสี่แปดนะพี่น้องเนาะเด่นมาห้านะคะเข้าคู่ห้าสอง สองห้าค่ะพี่น้องค่ะ ห้าเลขเด่นประจำวันไม่หลุดนะคะพี่น้อง มารอบเช้านะคะรอบบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์บนมาเก้าหนึ่งแปดล่างหนึ่งแปดพี่น้องเข้าคู่หนึ่งแปดนะคะพี่น้องเด่นมาหนึ่งนะคะพี่น้องคะ เก้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดพนาค่ะเลขมาเนาะค่ะพี่น้องมาต่อวันที่เก้านะคะทุกคนโอ้ยพี่น้องคะประกาศใจหลุดบ้างหันนะพี่น้องออกบ่บูค่ะ แห่งเลิกคำค่ะพี่น้องคะเด่นรอบเช้านะคะทุกคนวันที่ เก้านะคะอยู่ที่หกและห้านะคะพี่น้องค่ะบ่ออกค่ะพี่น้องคะ ขออนุญาตใช้ปากกาน้ำเงินนะคะทุกคนขัดแก้ขัดไปก่อนนะคะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่หกและห้าจับคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกคน หกหก หกเจ็ด หกหนึ่ง หกห้า หกสอง หกแปดค่ะห้านะคะพี่น้อง ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าศูนย์จ้า เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ เจ็ดและหกนะคะพี่น้องวันนี้หกเบิ้ลนะคะพี่น้องคะ จะเข้าเลขเบิ้ลหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะทุกคนเจ็ดนะคะเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ค่ะพี่น้องหกนะคะหกหก หกห้า หกหนึ่ง หกเก้า หกแปด หกศูนย์ค่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน หกห้าเจ็ดหกนะคะ วันนี้หกเบิ้ลนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบรอดูท้ายคลิปนะคะ ทุกคนใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะ รอบละสี่คู่เด้อพี่น้องเด้อหกนะคะหกหก หกเจ็ดนะคะห้าก็ห้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะ ห้าเจ็ดห้าหกหกห้านะคะ ทุกคน เจ็ดค่ะเจ็ดหกเจ็ดห้านะคะหกก็หกหกแล้วก็หกห้านะคะพี่น้องมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคน มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ พี่น้องคะหกนะคะหกหกหกหนึ่งติดคู่ตัวเด่นหกหกเด้อพี่น้องคะ ห้านะคะห้าหกห้าหนึ่งหกห้าห้าหกนะคะพี่น้องห้าหนึ่งนะคะ ติดคู่ตัวเด่นห้าหกหกห้านะคะพี่น้องเจ็ดนะคะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งติดคู่ตัวเด่นหกเจ็ดเจ็ดหกพี่น้อง หกค่ะหกหกหกหนึ่งเหมือนกันค่ะพี่น้องติดคู่ตัวเด่นหกหกนะคะ ทุกคนแล้วแต่มักเด้อพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ